สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Hard Topic นะคะ วันนี้วันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครึ่งปีนะคะ ครึ่งปีเราขึ้นสู่เดือนที่ เจ็ด กันแล้วนะคะ ครึ่งหลังนั้นสภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ จากนี้ไปดิฉันก็จะพยายามเชิญผู้ที่อยู่ในแวดวงธุรกิจมาพูดคุยกัน วันนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ เป็นธุรกิจค้าปลีก คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ในประเทศต่างๆนะคะ ที่ยังมีสัดส่วนหนี้น้อยก็เลยทำให้มีการใช้นโยบายนโยบายทางการคลังกระตุ้นเศรษฐกิจกันค่อนข้างจะได้เยอะนะคะ แต่ว่าบางประเทศนั้นถ้าติดเพดานหนี้ก็อาจจะต้องหันไปใช้นโยบายทางการเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ฉะนั้นประเทศที่ใช้นโยบายทางการคลังในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนทั่วโลกนะคะ สอดส่องหาดูนะคะ เพราะว่าเริ่มที่จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแล้ว และถ้าเราจะใช้ธุรกิจที่ไปวัดประสิทธิผลของนโยบายทางด้านของการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิฉันก็นึกถึงธุรกิจค้าปลีก แล้วพอนึกถึงธุรกิจค้าปลีกนะคะ ดิฉันก็จะนึกถึง เอ่อห้างจะบอกว่าเป็นอะไรดีคะ จะบอกว่าเป็นค้าปลีกสัญชาติอังกฤษละกันนะคะ ที่เขาก็มีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะ ตอนนี้มีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ก็นึกถึงรายนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ที่จะให้มาช่วยมองภาพรวมของธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องของกำลังซื้อที่วัดโดยตรงนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะ เพื่อส่งสะท้อนทางด้านของกำลังซื้อว่าเริ่มฟื้นแล้วหรือยัง แล้วก็เรื่องของการลงทุนของธุรกิจนี้ในประเทศไทยนะคะ สัญชาติอังกฤษเนี่ยยังคงจะมีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ กำลังนึกถึง เทสโก้ โลตัส แล้ววันนี้ค่ะคนที่จะมาพูดภาพรวมให้เราฟังกันนะคะ คุณไตรทิพย์ ศิวะกฤษกุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินและบัญชีของบริษัทเอกชัย Distribution System จำกัด หรือว่า เทสโก้ โลตัส นะคะ เป็นผู้บริหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สะท้อนมุมมองนิดนึงนะคะ คุณไตรทิพย์ค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเห็นว่ากำลังซื้อเริ่มทรงๆตัวแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาทางธุรกิจโดยเฉพาะ เทสโก้ โลตัส เนี่ยช่วยสะท้อนภาพเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคนิดนึงว่าเริ่มกระเตื้องดีขึ้นยังคะ
กำลังซื้อยังมีอยู่
ค่ะ
นะคะถามว่ากระเตื้องขึ้นหรือเปล่าเนี่ยค่อนข้างทรงทรงทรงคงที่มีขึ้นบ้างนิดหน่อย
อือฮึ
แต่ว่า
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าดูในในแง่ของเศรษฐกิจนะคะ household debt เนี่ยของเมืองไทยเนี่ยก็ยังอยู่ในเรทที่สูงนะคะ
อืม
ถามว่ามันยังมีการใช้จ่ายอยู่หรือเปล่ามันมีการใช้จ่ายอยู่แล้วกำลังซื้อยังยังมีถ้าพูดตามตรงยังมีแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นมากมายเหมือนกับอย่างเป็นอย่างที่เราอยากจะให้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 เป็นนะคะก็ยังต้องเรียนว่าทรงๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ อืมไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เทสโก้ โลตัส เปิดเผยยอดขายได้ไหมคะแต่ละปีปี
อันนี้คงคงตอบลำบากเหมือนกันนะคะว่ายอดขายเท่าไหร่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ อ๋อแล้วการเติบโตล่ะคะของยอดขาย
นะคะ ค่ะ แต่การเติบโตของเราเนี่ย ถ้าเทียบเคียงกับบริษัทอื่นๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะใกล้เคียงกัน ไม่ต่างกัน
อืมเติบโตปีหนึ่ง
ที่ในธุรกิจเดียวกันความหมายทางอย่างนั้นใช่
ธุรกิจเดียวกันใช่ไหมคะเติบโตปีหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่คะ
ก็เป็นจริงๆตรงนี้ต้องบอกต้องเรียนว่ามันเป็นเป็น single digit นะคะเป็นเป็นเลขตัวเดียวคือไม่ได้ไม่ได้สูงมากใช่
อ๋อเป็นเลขตัวเดียวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อย่าให้พูดเลยค่ะ
<laughs> นี่ถามนิดนะคะสำหรับ เทสโก้ โลตัส
ค่ะ
คือเราเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเป็นชื่อว่า เทสโก้ โลตัส เนี่ยคือปี สี่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยสาขาของเราตอนนี้
ค่ะ
เทสโก้ โลตัส มีกี่สาขาแล้วคะ
เรามี หนึ่งพันแปดร้อย สาขา
ค่ะ
โดยประมาณนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย เศษๆนะคะ
อืม
จริงๆเราแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆเนี่ยอยู่ สามสี่ กลุ่มในในในกลุ่มสาขานะคะก็จะเป็น
ค่ะ
format ที่เรียกว่า hyper
ค่ะ
กลุ่ม hyper market อันนี้จะรวม department store คือเราเราแบ่งตามพื้นที่เป็นหลักนะคะก็คือหลักพันตารางเมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น
อืม
hyper department store ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาขา
ค่ะ
นะคะอีกประเภทหนึ่งก็คือ เราเรียกว่าตลาดจะจะเห็นในต่างจังหวัดจะมีเยอะเหมือนกันนะคะเรียกว่า Tesco ตลาดนะคะ
อืม
ถ้าเทียบง่ายๆก็เหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
นะคะตรงนั้นมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสาขา
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่เราเรียกว่า Lotus Express
ค่ะ
นะคะก็จะเป็น คล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อที่สามารถที่ที่แม่บ้านนะคะ
อืม ค่ะ
สามารถจะไปซื้อของถ้าของขาดพวกประเภทของอุปโภคบริโภคทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ตรงนั้นมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สาขา
อ๋อค่ะ
ค่ะทั่วประเทศ
ค่ะ แล้วเห็นมีอยู่ตามปั๊มน้ำมันด้วย
ค่ะ ใช่ก็ จะเห็นเยอะขึ้นในปั๊มเอสโซ
อา ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
นโย ใน ในแต่ละประเภทของเราเนี่ยค่ะ เราเน้นขยายประเภทไหนมากที่สุดเลยคะ
ตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งทุกประเภทที่เราจะขยายนะคะแต่ว่าในในแง่ของเงินลงทุนที่ใช้เนี่ย Lotus Express เนี่ยอาจจะใช้เงินลงทุนที่น้อยกว่า
อื ม อือฮึ
การขยายนี่อาจจะ ทำได้มากกว่าแล้วก็เร็วกว่า
อืมค่ะ
นะคะ ค่ะ
เท่า เท่าที่ฟังเหมือนว่าตอนนี้กำลังซื้อส่วนใหญ่ของ ของเราตอนนี้คือยังทรงๆอยู่
ค่ะ
ค่ะ ยังไม่มีสัญญาณ สัญญาณออกมาเลยว่าในโซนไหนต่างจังหวัดฟื้นแล้วในหัวเมืองฟื้นแล้วมีไหมคะ
เอ่อค่อนข้างกระจาย
อืม
ค่อนข้างกระจาย
ค่ะ เพราะเมื่อกี้สาขาเราเยอะเหมือนกัน
ตอน สาขาเยอะค่ะทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ๆ ค่ะ
ค่อนข้างกระจายคือต้องบอกว่าถามว่าโซนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า คิดว่าไม่ได้ไม่ได้มีเป็นอันไหนเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะทำโปรโมชั่นพยายามจะเน้นเรื่องของ
อืม
บริการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยพอใจในบริการที่เราที่เรามีเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่ก็คือถ้าจะพูดถึงกำลังซื้อเนี่ย มันครอบคลุมไปทั่ว
อือฮึค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คือครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ ใช
แต่ว่าในแง่ของ
่
Signal ว่ามันเริ่มฟื้นหรือยังเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยชัดเราคาดหวังว่าครึ่งปีหลังนี้น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
หลักๆอะไรบ้างคะที่มันเป็นตัวที่ทำให้กำลังซื้อมันจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
อะไรที่
ปัจจัยอ่ะ
เอ่อ คือ
เพราะว่ารัฐบาลก็อัดฉีดการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ใช่คิดว่ามันเป็นภาพรวมของของเศรษฐกิจทั่วโลกด้วย
ค่ะ
นะคะว่า <coughs> เอ่อการลงทุนในเมืองไทยมีถ้ามีถ้ามีเงินลงทุนในเมืองไทยมีเพิ่มมากขึ้นเอ่อทำให้เอ่อประชาชนเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นตรงนี้นะคะก็น่าจะช่วยช่วยได้มากขึ้นอีกส่วนหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้เรียนเรียนในตอนต้นแล้วเนี่ยค่ะว่า
อือฮึ
<coughs> ภาระหนี้ของแต่ละครอบครัวที่เรียกว่า household debt เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ยังสูงถ้าเทียบในในเอเชียแล้วเนี่ยเราอยู่ลำดับต้นๆเลยรองจากมาเลเซียหน่อยนึง
อืม อือฮึ
นะคะระดับ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นตัวที่ทำให้เอ่อเป็นตัวที่บ่งบอกว่าในแต่ละครอบครัวเนี่ยยังมีหนี้ อยู่เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในการในการใช้จ่ายหรือในการใช้สอยตรงนี้ก็อาจจะต้องเอ่อระมัดระวังอยู่พอสมควรนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมองว่าเนื่องจากว่าเอ่ออย่างธุรกิจของเราเองเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค้าปลีกแล้วก็ขายของที่
ค่ะ อา
มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน ยังไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นสัญญาณที่บอกว่ามันจะมีแนวโน้มที่ลดลงเลยนะคะ
อืม
ยังมีความจำเป็นต้องใช้คนยังต้องใช้อยู่
ค่ะ
เกี่ยวคนยังต้องจับจ่ายใช้ใช้ซื้อของอยู่นะคะเอ่อเรามองแนวโน้มว่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้ดีขึ้นแบบ
อะฮะ ผิดหูผิดตา <chuckles>
ใช่ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทั้งนี้ทั้งนั้นมันรวมทุกอย่างในในสภาพเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างรวมกันค่ะ
ค่ะ เออเทสโก้ โลตัสเนี่ยมันเอ่อเขาตอนนี้คือเป็นสัญชาติอังกฤษอะนะคะแต่ว่าไปทั่วหลายประเทศไหมคะ
ค่ะ พยายามจะเน้นว่าเป็นสัญชาติอังกฤษมากเลยแต่อยากจะเรียนว่าเราอยู่เมืองไทยมา
<laughs>
ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ
อ๋อค่ะค่ะอันนี้เราเป็นลูกใช่ไหมคะแม่แม่อยู่ที่อังกฤษ
ค่ะ จะบอกว่า ค่ะบอกว่าเราเป็นคนไทยเถอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ นะคะ
ทีนี้เนี่ย ในในในแต่ละประเทศเนี่ยเรากระจายไปกี่ประเทศให้จะถามว่าสำหรับสาขาในประเทศไทยเนี่ยผลประกอบการเนี่ยถือว่าดีดีอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ถ้าในกลุ่มด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะถ้าคิดเป็นแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ย เราใหญ่เป็นอันดับสองรองจากอังกฤษ
อืมนี่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เฉพาะในเทสโก้
ในแง่ของยอดขาย
Group นะคะทั้งยอดขายทั้งทั้งทั้งกำไรนะคะ
อ๋อ
ในเรามีที่มาเลเซียด้วยนะคะแล้วก็ที่อินเดียก็จะมีเป็นลักษณะของร่วมทุนกับ
ค่ะ
นักลงทุนในในในอินเดียนะคะ
อืม
แล้วก็ <coughs> ที่ยุโรปก็มีอยู่หลายประเทศนะคะมีที่เช็กมีที่ไอร์แลนด์มีที่อะไรเงี้ยค่ะหลายประเทศเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในในทั้งหมดโดยประมาณก็ประมาณสักสิบประเทศนะคะที่นอกเหนือนอกอังกฤษนะคะ
ค่ะ แต่ไทยเป็นอันดับที่สองรองจากอังกฤษ
ใช่
โอ้โหประเทศไทยถือว่าแบบว่าเป็นเป้าหมายมากเลย destination เลยนะคะ <chuckles>
ก็ ถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะคะก็เทียบว่าคือคือ เราค่อนข้างแข็งแรงพอสมมากมากเลยในกลุ่มค่ะ
ค่ะ นี่เรียนถามคุณไตรทิพย์เนี่ยนะถ้าของเราเนี่ยดูแล้ว performance เนี่ยรองแค่เป็นแม่เท่านั้นเองที่อังกฤษเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นโยบายในการขยายการลงทุนในประเทศไทยของ เทสโก้ โลตัส นี่นี่วางไว้ยังไงคะ
เรามองเป็นสองส่วนนะคะนโยบายการขยายการลงทุนส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
ลงทุนในเรื่องของสาขาจำนวนสาขาที่จะขยายเพิ่มนะคะปีที่แล้วเนี่ยเราขยาย
อืม
สาขาออกไปประมาณหกสิบห้าเปิดสาขาใหม่เนี่ยนะคะประมาณหกสิบห้าสาขาซึ่งปีนี้ก็ก็ก็ไม่ต่ำกว่านั้นไม่ต่ำกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะคะอันนี้รวมถึงในส่วนของ ลงทุนในในด้านของการขายผ่านออนไลน์ด้วยนะคะซึ่งเรามี ช็อปออนไลน์ของเราซึ่งลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไม่ใช่เว็บทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปนะคะแอปพลิเคชันนะคะของ
ค่ะ
Tesco และสามารถสั่งซื้อ สินค้าของเราทางออนไลน์ได้
อา
นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นออนไลน์เหมือนกันแต่ว่าเราจะขาย พวกสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเป็น พวกเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ยนะคะผ่านทางเว็บของ Lazada
ค่ะ
นะคะก็จะมีธุรกิจออนไลน์ที่เราที่เราที่เราแนวโน้มที่จะลงทุนเพิ่มนอกเหนือจากการขยายสาขา
อืม อืม
การลงทุนอีกประเภทหนึ่งจะเป็นการลงทุนในราคาสินค้า
ค่ะ
นะคะจะเห็นว่า จะมี เขาเรียกอะไรประชาสัมพันธ์นะโปรโมชั่นลดราคาอยู่ตลอดซึ่งแนวหลักการของเราก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจ
อืม ค่ะ
ในในบริการแล้วก็มีความมั่นใจว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ราคาถูก
อือฮึ
ที่สุดนะคะคือคือคือมาซื้อที่เราแล้วคุ้มที่สุดนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่
อือฮึ
มีคุณภาพถ้าเป็นอาหารสดก็จะเป็นจะเป็น
ค่ะ
ของสดซึ่งซึ่งใหม่จริงๆนะคะ
ค่ะ
ลงทุนในราคาสินค้าในที่นี้หมายถึงว่า ในเรื่องของราคาที่ที่ที่ได้ที่ได้ต่ำกว่าที่อื่นนะคะซึ่งเรามี
อือฮึ
เรามีทั้งสองประเภทคือลดราคาเป็นแบบในช่วงระยะเวลาโปรโมชั่นเป็นช่วงระยะเวลา
ค่ะ
ระยะเวลากับลดราคาเป็นราคาต่ำถาวรไปเลย
อ๋อเป็นเป็นแบบ
นะคะ
ครั้งคราว กับถาวรอือฮึ
ใช่ใช่ อย่างล่าสุดที่เราทำก็คือข้าวสาร
ค่ะ
นะคะจะลดราคาต่ำกว่าคนอื่นซึ่งเราลดเป็นการถาวร
ค่ะ เมื่อสักครู่คุณไตรทิพย์พูดถึงเรื่องของการที่จะลงทุนผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะคือคือผ่านออนไลน์มากขึ้นนี่ถามนิดนึงนะเพราะว่าแม่บ้านบอกว่าเป็นแม่บ้านนี่เป็นลูกค้าประจำมีการเปลี่ยนพฤติกรรมบ้างไหมคะว่าเขาก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อผ่านออนไลน์มากขึ้นคือเดินมาที่สาขาน้อยลงพฤติกรรมเปลี่ยนไหมคะ
เรียนอย่างนี้ค่ะ เดินมาที่สาขาเนี่ยไม่น้อยลง
อือฮึ
แต่ ซื้อออนไลน์เยอะขึ้น มี
ค่ะ
ค่ะ คือจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ปกติเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชอบไปไปช็อปอยู่แล้วไปซื้อของเองอยู่แล้วนะคะอาจจะมีคนไปซื้อให้หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่ว่าแล้วก็แล้วก็กลุ่มที่ประเภทที่เอ่ออย่างอยู่คอนโดหรืออยู่คนเดียวหรืออยู่ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะเขาจะสะดวกกับการสั่งออนไลน์มากขึ้น จะเห็นว่า
อืม
แนวโน้มของเราคือคือที่เห็นเนี่ยนะคะการโตของการขายผ่านออนไลน์เนี่ยโตเป็นแบบเท่าตัวเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะทุกปีค่ะแต่ว่าในถ้ามองในแง่ของเป็นยอดเงินเป็นตัวเงินเนี่ยนะคะยังถือว่าน้อยมาก คนส่วนใหญ่ก็ยังยังรู้สึกว่า
อืม มาเดินช็อปที่สาขาอยู่
ถูกยังยังรู้สึกว่า
อยากจับสินค้า
ขอเห็นของจริงนิดนึงว่ามันหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ต้องมองว่าแนวโน้มพฤติกรรมของของผู้บริโภคอะค่ะมีแนวโน้มจะเปลี่ยนไปในลักษณะของเอ่อการซื้อผ่านออนไลน์มากขึ้นคือเขาจะสะดวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นครอบครัวเล็กๆอะค่ะค่ะหรืออยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าแนวโน้มพฤติกรรมมันจะเปลี่ยนไป
อา ก่อนจ่ายตังค์ซื้อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คนที่เดินมาที่สาขาก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนพฤติกรรมไปสั่งออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็คือเขาก็ยังมาเหมือนเดิม
เขาก็ยังมาเหมือนเดิม
แต่ว่า กลุ่มคนใหม่ๆใช่ไหมคะที่บอกว่าสั่งผ่านออนไลน์มากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่
อื
ใช่
ม
คนที่เปลี่ยนพฤติกรรมจากมามาซื้อที่ที่ร้านแล้วเปลี่ยนเป็นเป็นซื้อออนไลน์เนี่ยในความรู้สึกคิดว่าค่อนข้างน้อยมากค่อนข้างน้อยมาก
ค่ะ
ค่ะ
แหมกำลังจะถามพอดีว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะขยายสาขาน้อยลงหรือเปล่า หรือว่าไม่ก็ยังคือเท่าเดิม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่างจังหวัดคือคือต้องมองว่าเราเราเปิดสาขาเพื่อรองรับ บริการให้กับ ลูกค้าประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ยังยังรู้สึกอยากจะเดินมาซื้อของอยากจะเดินมาดูของ
อื ม อือฮึ
แล้วบางครั้งเวลาเขาเดินดูเนี่ยบางทีสิ่งที่เขาตั้งใจจะซื้อคือซื้ออันนี้แต่พอเดินมาเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจเขาก็จะซื้ออย่างอื่นด้วยคือเขาเขาอาจอาจจะอยากจะใช้เวลาในการที่ มาเดินดูของอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ทาง เทสโก้ โลตัส มีเป้าหมายไหมคะว่าภายใน สามถึงห้า ปีเนี่ย คือการเพิ่มการขยายสาขาเนี่ย คือจะ จะทำให้ได้สักเท่าไหร่ จะครอบคลุมแค่ไหนอะคะ
ขอเรียนว่าเรามีแผนที่จะขยายอยู่แล้วนะคะต่อเนื่องทุกปีทุกปีนะคะ ถามว่าขยายไปจนถึงถึงตรงไหนเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตให้ลองคำนวณดูเองแล้วกันนะคะว่าจากปีที่แล้วนี่เราขยายประมาณหกสิบห้าซึ่งปีนี้ก็ไม่ต่ำกว่าอยู่แล้วแล้วเราก็คงจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ อืม อือฮึ
สาขาที่เป็น Express นะคะก็กำลังกำลังดูโมเดลอีกไปหลายๆแบบนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคือประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นอันดับสองรองจากอังกฤษใช่ไหมคะที่บอกว่าคือทำยอดขายได้ดีที่สุดจากจำนวนสิบกว่าประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มองโอกาสยังไงคะสำหรับประเทศไทยในเรื่องของธุรกิจค้าปลีก เพราะว่าเขาก็จะมี คือเหมือนมีกลุ่มๆก้อนๆที่แบบว่าเป็นอาณาจักรของแต่ละค่ายแต่ละค่ายอยู่ใช่ไหมที่กินส่วนแบ่งตลาด
ค่ะ
แต่ว่าก็อาจจะแข่งขันแตกต่างกันไป
ค่ะ
หรือว่าอาจจะทับทับกันบ้างในบางพื้นที่ เรามองโอกาสยังไงคะสำหรับ
ค่ะ
เทสโก้ โลตัส
เอ่อ เรายังมองว่าคือจริงๆต้องบอกว่าทุกที่ทุกทุกทุกคู่คู่แข่งทุกคนนะคะเขาก็จะมีเรามีตรง เวลาลูกเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าไปที่ไหนอ่ะก็จะเห็น โลตัสและและอื่นๆนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ทีนี้อยู่ที่ว่า ลูกค้าเนี่ยชอบหรือว่าสะดวกใจหรือสบายใจมีความมั่นใจในสินค้าและบริการของเรา
อืม
มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
นะคะต้องเรียนว่าเรามีเหมือนกับเรามีลูกค้าที่ เขาเรียกว่าเป็น royalty นะคะก็คือก็คือชอบที่จะ
จงรักภักดีกับเรานะคะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น อยู่จำนวนหนึ่งจริงๆต้องเรียนว่า เรามีอ่ะอย่างบอกว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะมีลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ยประมาณสิบห้าล้านคน
สิบห้าล้านคนนี่ต่อสาขา
ต่อสัปดาห์ต่อทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด
ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่
พันพันแปดร้อยกว่าเนี่ยนะคะ
ใช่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 
หาต่อสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ต่อสัปดาห์ค่ะ
อืม
เรามีเราเรียกว่าเป็น club card นะคะเหมือนกับเป็นเป็นการ์ดที่สามารถสะสมแต้มได้ถ้าซื้อของที่เราแล้วก็
อือฮึ
มาแลกเป็นส่วนลดอะไรได้ได้ในในในแต่ละรอบอะไรเงี้ยนะคะ
อือฮึ
ก็เรามีลูกค้าที่ที่มี club card ตรงนี้ของ Tesco เนี่ยก็มีสิบห้าล้าน ราย
อืมอันนี้เป็นแฟนคลับเรา
ค่ะ เป็นแฟนคลับอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ต้องเรียนว่ามันยังมีโอกาสที่จะขยาย
ค่ะ
ได้อีกมากนะคะถ้าถ้าเทียบถึงถ้าพูดถึง ประชากรโดยโดยโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็น เอ อี ซี แล้วด้วยนะคะโอกาสที่จะเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่จะเข้ามาจับจ่าย ซื้อของเนี่ยมันก็ก็สะดวกขึ้นง่ายขึ้นจะเห็นว่าในสาขาของเราที่อยู่แถบแถบ
อือฮึ
ชายแดนนะนะคะจังหวัดที่อยู่ที่อยู่ชายแดนตรงนี้ค่ะก็มีลูกค้าประเทศเพื่อนบ้านมา
ค่ะ
จับจ่ายซื้อของกันกัน
อา ค่ะ
มากมาย
เรามีวิธีการเลือก
ค่ะ
location ยังไงคะพื้นที่ที่จะไปเปิดสาขาเนี่ย เราเรามีวิธีเลือกยังไงคะ
ค่ะ เอ่อก็ต้องดูค่ะว่าเอ่อในในบริเวณที่เราจะไปเปิดสาขาตรงนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือเอ่อมี มีบ้านเรือนหรือว่ามีลูกค้าเนี่ยมีประชากรเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มประเภทแบบไหนประชากรตรงนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มลักษณะแบบไหนนะคะ
อืม อืม
เพื่อที่เราจะได้ดูว่าถ้าเราจะไปซื้อเอ่อหมายถึงว่าถ้าเราจะไปเปิดสาขาตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันควรจะเป็น สาขาประเภทไหน นะคะบาง location อาจจะยังไม่เคยมีสาขาที่เป็นแบบ mall ใหญ่ๆเลย
อือฮึ
นะคะเราก็ต้องดูว่าถ้าเราเปิด mall ขนาดใหญ่ตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมีจะมีคนมากพอที่จะมาที่จะมา เดินมาซื้อของมาอะไรหรือเปล่า
อืม
คือหลักๆแล้วเนี่ยดูดูความหนาแน่นของประชากรเป็นหลักอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากเราจะเป็นคนที่ไป <tsk> คือเขาเรียกไปชิมลางก่อน ไปตั้งก่อนหรือเราจะรอให้ห้างอื่นห้างศูนย์การค้าอื่นเขาไปเปิดก่อนนะ
ค่ะ มีทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะบางทีก็บางบาง location มีคนอื่นเปิดแล้วเราตามเข้าไปหรือบาง location เราไปก่อน
ค่ะ อืม กลุ่มลูกค้าเราชัดเจนจากจากคู่แข่งไหมคะ
มีมีทุกอย่าง
กลุ่มลูกค้าของเราแฟนคลับเนี่ย
เอ่อ ชัดข้อค่อนข้างชัดเจนนะคะก็คือแม่บ้าน
ค่ะ
หลักๆแน่นอนเลยพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ
อืม อือฮึ ค่ะ คือเราเจาะไป
กลุ่มนั้นเลย
ที่ลูกค้าที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เพราะของที่วางอยู่ในในในห้างอะค่ะมันคือ
ค่ะ ก็เป็นของกินของใช้ทั้งนั้น
ถูกต้องมันคือของที่ที่มีความจำเป็นแล้วคนที่จะซื้อก็ก็ต้องแม่บ้าน
อา ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถามนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าเรา อืม ยังไงแม่เราก็เป็นอังกฤษอะนะคะ มีผลกระทบไหมคะจากเรื่องกรณีของ Brexit อะค่ะ การที่อังกฤษถอนจากสหภาพยุโรป
อ๋อ ไม่มีนะคะณตอนนี้ยังไม่มีอะไร
ก็ไม่มีนโยบายลงทุนประเทศไทยก็ไม่มีเปลี่ยน
เรา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
ค่ะ
เรายังดำเนินธุรกิจตามปกติ
อะฮะ
อย่างที่บอกเราเป็นคนไทยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่
<laughs>
มีผลกระทบอะไรเลยณขณะนี้ นะคะ
ค่ะ แล้วก็ประเทศไทยก็ยังคงเป็น คือขยายในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
เราก็ยังเดินตามแผนธุรกิจของเราตามปกติไม่ได้มีอะไร
อืม ค่ะ
สะดุดเลย
ค่ะอย่างประมาณ
ค่ะ
สาม สาม ปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
จะใช้เงินทุนเยอะไหมคะคุณไตรทิพย์
เราเราอย่างที่เรียนค่ะว่าแผนการลงทุนเนี่ยอย่างอย่างที่เรียนว่าเราจะขยายตัวหลักๆที่ต้องจะต้องใช้เงินเยอะเนี่ยมันน่าจะเป็นในส่วนของการขยายสาขานะคะ
อืม
ถ้าขยายสาขาเนี่ยถ้าเป็นสาขาใหญ่ ไซส์ใหญ่ๆประมาณแบบ สี่ห้าพัน ตารางเมตรเนี่ยค่ะก็อาจจะใช้เงินลงทุนเยอะนิดหนึ่ง
อือฮึ
นะคะแต่ ที่เราเรียนที่ที่เรียนให้ทราบก็คือว่า เมื่อสักครู่นี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะขยายในกลุ่มของที่เป็นขนาดเล็กก็คือ Express Store เยอะขึ้น
อือฮึ
นะคะสาขาใหญ่ก็มีอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินลงทุนในในในระยะสามปีข้างหน้าเนี่ยมีค่ะค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เราลงทุน
สำหรับการขยายสาขา
เหรอคะ
ค่ะ
เรา เราใช้เครื่องมืออะไรคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไงคะใช้เครื่องมือแบบไหนคะ
ค่ะ บริษัทนี้ยังไม่มีหนี้เลยค่ะ
ไม่มีหนี้เลย โอ้โฮ ตายแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้เงินลงทุนจริงๆเนี่ยมาจากสองส่วนณขณะนี้
ค่ะ
คือเงินเอ่อเอ่อ
กู้
ไม่ใช่ค่ะเงินในใน ภาษาอังกฤษคือ internal cash flow เงินทุนหมุนเวียนที่มีอยู่ภายในส่วนหนึ่งนะคะซึ่งณขณะนี้เรายังยังมีพอที่จะยังไม่ต้องกู้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้นก็คงต้องกู้เป็นหลักก่อน
เงินทุนหมุนเวียน ค่ะ ค่ะกู้ก็คือกู้จากสถาบันการเงินทั่วไป
ค่ะ เราระดมทุนในตลาดทุนก็ได้ค่ะเราออกบอนด์ก็ได้ค่ะ
อา อ๋อ ก็เป็นการออกบอนด์
ค่ะ
เรตติงเราเท่าไรคะ
ค่ะ ยังไม่ได้ทำเรตติ้งอยู่ในอยู่ใน
ค่ะ
process ค่ะ
อืม เอ๊ะ ไม่ ไม่คิดจะเข้ามาตลาดหลักทรัพย์บ้างเหรอคะ
อันนี้ต้องดูนโยบายของทางบริษัทแม่ด้วยนะคะว่าว่าเขามองว่ายังไงณขณะนี้เนี่ยยังไม่มีนโยบายอะไรชัดเจนในเรื่องของของอันนี้ในเรื่องของการเข้าตลาดระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะ
นักลงทุนน่าจะชอบนะคะ หนี้ไม่มีเนี่ย <laughs> แถมมีเงินทุนหมุนเวียนของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าจะมองถึงการการแข่งขันธุรกิจค้าปลีกเนี่ย
ค่ะ
โอกาสในการเพิ่ม margin โอกาสในทำกำไรใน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 อุตสาหกรรมเนี่ย คือคุณไตรทิพย์มองว่าสำหรับในประเทศไทยมันยังมีโอกาสอยู่สูงไหมคะ
ต้องเรียนว่ามันมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง
ค่ะ
นะคะแล้วธุรกิจค้าปลีกเนี่ยตัว margin เองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะคะแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
บวกกับการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงเนี่ย มันยิ่งมันยิ่งทำให้ margin ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่
บาง อือหือ
ใช่ค่อนข้างบางมาก วิธีที่จะทำให้ให้ธุรกิจคงอยู่แล้วต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือ ต้องเพิ่มต้องให้มีคนซื้อเยอะๆคือเพิ่มปริมาณการซื้อเพราะ
อืม
margin มันค่อนข้างค่อนข้างบาง
มันต้อง economy of scale เลยนะคะ
ก็ใช่
คือต้องทำให้ได้เยอะนั่นน่ะอือฮะ
ใช่ใช่ตรงนั้นก็คือที่มาที่ไปของการขยายสาขาต่อไป
ค่ะ คืออันนี้ก็คือกลยุทธ์ของทางเทสโก้
ค่ะ ค่ะ
โลตัส
ค่ะ
ทำได้อย่างเดียว สมสามารถส่วนมากแล้วถ้าเป็นธุรกิจค้าปลีกย่อยๆแบบนี้ก็คือต้องขายสาขา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงโซนที่เรายังไม่ได้ไปเนี่ย ตอนนี้ยังถือว่ามีอีกเยอะไหมคะที่เรายังไม่ได้เจาะไป
ค่ะ เออจริงๆก็กระ
พื้นที่อะค่ะ
กระจายไปทั่วประเทศแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะทั้งทั้งทางเหนืออีสานทางใต้นะคะเอ่อ
อืม
ที่หนาแน่นเยอะๆเนี่ยคือจะอยู่ในกรุงเทพแล้วก็แล้วก็ปริมณฑลที่จะมีสาขาค่อนข้างเยอะนะคะแนวโน้มก็คงจะเอ่อขยายในภูมิภาคเยอะขึ้น ทั้งทั้งเหนือทั้งอีสาน
อืม ค่ะเรามีครบแต่ละภาคนี่มีสาขาครบเท่าๆกันหมดไหมคะ
ค่ะทั้งทางใต้
หรือว่าแบ่งแบ่งตามความเจริญแล้วก็ประชากร
ไม่เท่าค่ะ แบ่งตามใช่ใช่ใช่
อืม
ทางใต้อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก
อ๋อ
ค่ะ
และอันนั้นคือจะลุกเข้าไปไหมคะทางใต้
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ก็ก็มีก็มีกลยุทธ์ที่ที่ลงไปแล้วก็มีทีมลงไปอยู่
จะไปออก จะออกไปทางเพื่อนบ้านบ้างไหมคะ หรือว่าจริงๆเราเห็นว่าเมื่อกี้สักครู่บอกว่ามีมาเลเซียด้วยไปอยู่แล้ว
ใช่ เอ่อมีสาขามีเอ่อมีมีเทสโก้มีเทสโก้อยู่ที่มาเลเซียอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็ในในเอ่อภูมิภาคเอ่อ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้นะคะก็คงจะดูโอกาส
ค่ะ
ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในในโอกาสต่อๆไป นะคะว่าเราจะขยายธุรกิจเข้าไปในรูปแบบไหนเพราะอย่างที่เรียนมีหลายรูปแบบที่เราที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นเป็นสาขาเองหรือเป็นออนไลน์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังดูโอกาสว่า
อ่าฮะ อืม
ในลักษณะไหนถึงจะเหมาะที่เราที่เราจะขยายออกไป
อืมค่ะคุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่สะท้อนภาพนะคะว่าประเทศไทยถึงแม้กำลังซื้อจะซบเซาก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับ เทสโก้ โลตัส ก็ยังถือว่าทำยอดขายได้ค่อนข้างดีนะคะไม่ตกเลยนะรองจากที่เป็นประเทศแม่คืออังกฤษเท่านั้นเองนะคะแล้วก็นโยบายการลงทุนก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะตามการขยายตัวโดยเฉพาะหลังจากนี้ถ้ามีการกระตุ้นแล้วก็มีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่เราไปสู่โมเดลประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เชื่อว่ากำลังซื้อก็คงจะมากขึ้นไปด้วยนะคะเป็นโอกาสให้กับธุรกิจค้าปลีกนะคะขอบคุณมากนะคะคุณไตรทิพย์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราใช้ธุรกิจค้าปลีกนะคะสะท้อนภาพในเรื่องของกำลังซื้อแล้วก็มุมมองของการลงทุนในอนาคตข้างหน้าแล้วช่วงหน้าค่ะใครอยากจะทราบนะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีโอกาสปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงหรือไม่นะคะในปีนี้คือไม่ปรับเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะว่าไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่ปรับลดลงนี่แหละค่ะที่เริ่มมีเสียงพูดออกมาแล้วนะคะจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่นะคะแล้วก็ฟันโฟเม็ดเงินลงทุนเนี่ยจะไหลกลับเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นหรือเปล่าสำหรับครึ่งปีหลังที่เหลือนะคะช่วงหน้าเรากลับมาหาคำตอบกันช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ